Yakyaika เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้สายแล้วตีเก้ากว่าแล้วแดดร้อน แต่ว่าลมลมมีนะคะ ลมอยู่ตรงนู้นตรงทุ่งอ่ะตรงที่พวกนานาเขาใช้แมคโครขุดกันอยู่เอาแมคโครขุด ลมแรงมาก เมื่อวานตากล้องเหมือนจะไข้เลยอ่ะ โอ๊ย กลับบ้านไปอาบน้ำ นอน เล่น โทรศัพท์ อ่านการ์ตูนหรอกแต่ว่า <laughs> นอนอ่านการ์ตูนอยู่อ่าแล้วก็ จาม น้ำมูกแบบไหลแน่นจมูกมันแบบเฮ้ยอะไรอะสงสัยโดนฝุ่นเยอะ จริงๆจะหยบแล้วค่ะกะว่าจะหยบนอนแล้วเดี๋ยวจามสักพักอ่ะ ผู้ใหญ่ได้ยิน บอก กินยาเลยนะ อุตส่าห์หยบเงียบแล้วเชียว ว่าเออ ว่าเรา น่ะเดี๋ยวอ่านการ์ตูนจบแล้วก็เดี๋ยวนอนแล้วจะไม่กินยาไม่ชอบกินยาค่ะ โดน บังคับในหัวบังคับกินได้เลยกินยาได้ยินเสียงจาม ฝุ่นค่ะมันฝุ่นแล้วมันก็ลมแรงตรงเนี้ยอากาศมันก็เลยเปลี่ยนนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อ่ะนะ <laughs> อากาศมันแบบลมลมแรงจริงนะคะลมแรงแบบโอ้เย็นเลยอ่ะบอกว่าเอาของร้อนๆมากินตรงนี้นะคะ ยาวไปนะ ไม่ต้องอะไรแล้วค่ะเย็น ไม่ถึงห้านาทีเย็นทันใจเลยเย็นเลยเมื่อเช้า อ่า ตากล้องซื้อไอ้นี่มา
ไม่ดันไปเลยน้องไม่เอาแล้ว
ซื้อซื้อซื้อไก่มาให้น้าถึงว่าให้น้าแกเออชิ้นหนึ่งแล้วก็ซื้อตากล้องของตากล้องซื้อน้ำมา นั่งแป๊บหนึ่งรอระหว่างรอมามาตีแปดกว่าละ ตากล้องมาตีแปดกว่าแล้วนะยังไม่ถึงตีแปดครึ่งอ่ะ
จงอางสี่เมตร
จริงเหรออยู่ในนี้เหรอคะ มันมันอยู่ตรงไหนอะ
งูเหลือม ตัวสีขาว
อยู่อยู่ในไหนอยู่ในนี้นะ
ครับ
แล้วแล้วมันแล้วมันมันมันอยู่ตรงไหนรังมันไม่มีไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ
เวลาน้ำมันเยอะๆมันจะ ขึ้นมา
อ๋อ
เขาจะเห็นบ่อยเวลาฝนตกอะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่ไม่เคยทำร้ายใคร
อ๋อน่ากลัว แต่ว่ากอไผ่เยอะมันน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะ
ใช่แล้วก็งูเหลือมสีขาว
อ๋อ
เต่า แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
น่ากลัวอยู่ อย่างว่าแหละข้างๆคลองมันไอ้นี่ต้นไม้เยอะด้วยนะ
ใช่ แกอยู่มานานแล้วแต่ว่าสี่เมตร
อ๋อ
ไม่มีใครแกไม่มีแกไม่เคยทำใครและไม่มีใครมั่วแกด้วย
อ๋อค่ะ
ผมก็เที่ยวดูอยู่แต่แกออกมา
<laughs> แล้วถ้าแมคโคร
ใช่ไม่โคจ้วงอะครับผมผิด
น่า อ่าน่าจะเอาอ่ะ ปลาช่อนเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับตัวใหญ่ด้วย
เออเห็นปลาช่อนเยอะ
หน้าในบึงเนาะตัวเท่าแขน
อ๋อ
พี่หนุ่มได้ไปสองตัว
อ๋อ
ในในในบึงนี้ก็มีอยู่
อ๋อเหรอคะบึงเนี้ยนะแต่บึงนี้น้ำเหม็นแล้วอ่ะ
ใช่ ในนี้ก็มี สภาพน้ำตัวใหญ่
อ๋อมีตะภาพด้วย
ตอนแมคโครจ้วงอ่ะน่าจะมีบ้าง
อ่าค่ะใช่
ต้องดูตอนแมคโครไล่อะครับ
อืมต้องลงแมคโครเพราะมันมันเป็นป่าตรงนั้น
ใช่มันมุดมันมุดได้หมดอะครับ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวจะดูตัวแกออกมาเนี่ยมาเสีย
<laughs> น่าจะไปอยู่ที่สงบสงบแล้วมั้งตรงนี้เสียงดัง
แกน่าจะย้ายมาคืนแล้วเลย
อ่า อ๋อเคยเห็นแถวนี้เหรอคะงูอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ร่องน้ำฝั่งนู้นครับจะเห็นบ่อย
อ๋อ เพราะแถวนี้มันรกอ่ะแต่ว่า
แต่เห็นบ่อยมากก็ช่วงนี้
เดี๋ยวรอแมคโครแหละน่าจะเห็นน่าจะอยู่ถ้าไม่ย้าย
ใช่
เอาละค่ะพูดต่อตะกี้พูดถึงไหนแล้วอ๋อ อ่าฝุ่นฝุ่นฝุ่นลมลมลมแล้วก็ลมแล้วก็ฝุ่นเยอะเนี่ยลมแรงมากนะคะตรงนี้ เมื่อเช้าเออซื้อมาให้นาแกเออว่าเออเห็นนาแกมาแต่เช้าตากล้องมาสายแล้วก็เออซื้อมาฝากแกหน่อย ก็มาถึงปุ๊บ ชาร้อนชาร้อนไม่ใช่น้ำเนี่ยชาร้อนแก้วเล็กๆอ่า ในเซเว่น มานั่งแป๊บหนึ่ง เย็นเย็นทันใจเลย ด้วยความที่แบบลมมันแรงลมมันเย็น อันนี้ก็หมดรถนะคะผู้หมดรถ เดี๋ยวต่อ อันนี้เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ร้อน ให้นาแกคนระยะก่อนแล้วเดี๋ยวตากล้องจะเล่าอะไรฟัง อ๋อ
ช่วงนี้สุดนี่หว่า
ใช่ค่ะดินมันเพิ่งมาเทลงไปมันก็ยังไม่แข็ง
โอ้
รถมันวิ่งไม่กี่เที่ยวมันก็เลยยังจุกๆอยู่ โอเค ปกตินะคะอันนี้พูดเราไม่ได้นินทานะเขานะปกติคือถ้าเกิดเอ่อคนกันเองเขาจะพูดกับเราพูดใต้ กับเรามาแต่นะแก คิดว่าตากล้องไม่ใช่เป็นคน ในพูดกลางกับตากล้องนะคะเฮ้ยนะอย่าไปเยอะ เขาพูดกลางกับตากล้องนะ ค่ะตากล้องก็เขาพูดกลางเขาพูดกลางเขาพูดเขาพูดภาษาถิ่นเราก็พูดภาษาภาษาถิ่นนะคะแล้วแต่ว่าเขาเสนอภาษาอะไรมาให้เราเขายื่นอะไรแบบไหนมาเราก็จะรับแบบนั้นนะคะ โอ้ย น้าเขาบอกว่ามีงูด้วยงูจงอางงูเหลือมโอเค ก็ก็น่าจะอยู่แหละเพราะตรงนี้มันเป็นโพรงไม้เยอะไม้ล้มไม้ตายเยอะอยู่ ก็เป็นร่องน้ำเตรียมต้นไผ่ต้นไผ่อะไรตรงนี้ตรงนี้น่าจะรกกับเพื่อนแล้วแหละ ฝั่งตรงนี้แต่แมคโครก็มา ดิน ไปต่อ พื้นที่คับแคบอ่ะ ร้อนอ่ะตอนนี้ร้อนละ อากาศเริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าน่าน่าจะมีจริงอะเพราะตรงนี้คือเนี่ยรกกับเพื่อนแล้วแถวๆนี้นะคะมีต้นโน้นต้นนี้ต้นนั้นเนี่ย รกๆอยู่แต่อื่นก็เป็นไม่รกเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอดูกัน โอเคค่ะตอนนี้ก็ นี่ไงเสาอยู่ตรงนู้นนะคะใต้ต้นไผ่ เห็นไหม นั่นค่ะเสา เสาเขตเขานะคะ โอเค เสาเขตเขาอยู่ตรงนั้น ร้อน รถใหม่ละมาเร็วจังเลย โอ้ยหนีเขาก่อนเกะกะเขา ผมคิดหน้าค่ะ